มันจะทำงานประมาณนี้เนาะมันจะดันน้ำขึ้นมาตรงนี้ เห็นไหมครับ นี้ผม ได้ทำการทดลองตะบันน้ำนะฮะที่เขาใช้กันในการเกษตรนะครับ อาศัยจากพลังงานน้ำเนาะดันน้ำขึ้นที่สูงวันนี้ผมก็เลยถือโอกาสนะครับมาทำการทดลองนะฮะ แต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะครับต่างจากของเขาเนาะ ผมจะทำการดันน้ำนะฮะขึ้นไปตรงนี้เนาะเห็นไหมครับมันสูงมากเลยนะครับ ผมจะทำการปลูกต้นลำไยนะครับแต่เนื่องจากช่วงนี้ ฝนไม่ตกนะฮะก็เลยต้องอาศัยน้ำจากตรงนี้เนาะ เนื่องจากตักน้ำรดทุกวันก็ไม่ไหวนะฮะ ผมก็เลยถือโอกาสตรงนี้นะครับไปซื้ออุปกรณ์มาทำการทดลองนะฮะ แต่ของผมนะฮะจะมีขนาดที่เล็กลงนะฮะจากกรณีที่ผมศึกษามานะครับก็พอสมควรนะฮะเขาจะใช้ท่อขนาดน้ำเข้าตรงนี้เนาะจะเป็นขนาดสองนิ้วตรงนี้จะเหลือประมาณนิ้วครึ่ง สองตัวนะครับตัวนี้เขาจะเรียกว่า check valve นะครับของผมจะเป็นแบบ อ่าจะเป็น check valve แบบลิ้นเนาะ check valve แบบลิ้น มันจะมีแบบ check valve แบบสปริง สองตัว จากกรณีของเขาเขาจะใส่ตัวนี้นะครับ เอาลูกศรลงแต่เขาจะไปอยู่ตรงนี้เขาจะเป็นน็อกอ่าก๊อกน้ำออกจะมาอยู่ตรงนี้นะครับแต่กรณีของผมผมจะย้ายไปอยู่ข้างหลังนะฮะก็คือทำการทดลองดูเนาะ ผมจะเป็นท่อน้ำเข้า ท่อน้ำเข้ามาหนึ่งนิ้ว ใส่ check valve หนึ่งตัวใส่สามทางใส่สามทางขึ้นมาใส่ check valve อีกหนึ่งตัวตัวนี้นะครับลูกศรต้องชี้ขึ้นนะฮะอีกตัวหนึ่งลูกศรต้องชี้ลงนะฮะจากนั้นมาทำก๊อกน้ำออกผมทดเหลือประมาณสี่หุ่นนะตรงนี้เนาะจากนั้นก็ทำท่อ พักลม ก็คือจะเป็นตัวแรงดัน ดันน้ำนะฮะให้ออกไปเนาะให้มีแรงดันมากขึ้นเนาะ บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับอาจจะเป็นการกระแทกให้ตัวนี้น้ำเข้าเข้าตรงนี้เวลาตัวนี้เอาลูกศรขึ้นนะครับเวลาน้ำเข้ามาแล้วมันจะไม่สามารถย้อนกลับไปได้เนาะ ก็คือมันกระแทกตรงนี้มันจะทำการดันขึ้นมา ก็สามารถช่วยไปให้น้ำไปไกลๆได้เนาะแต่ในกรณีของผมนะครับผมได้ทำการทดลองแล้วเนาะเนื่องจากน้ำของผมไม่พอนะครับ ผมก็เลยลดขนาดท่อ ตรงนี้ก็ยังเป็นหนึ่งนิ้วนะครับผมได้ทำการทดลองมาหนึ่งวันเต็มๆแล้วนะ ปรากฏว่า ของผมนะฮะมันก็ทำงานนะครับตอนที่ยังไม่เปิดก๊อกตรงนี้เนาะ อันนี้เขาเรียกว่าบนวาล์วเนาะสองตัว อีกตัวหนึ่งเป็นน้ำออกตัวหนึ่งเป็นตัวควบคุม ก๊อกน้ำปิดเปิดตรงนี้เนาะเวลาเราเปิดสองตัวมันจะอยู่ทำงานทันที ผมก็เลยทำอ่าทำการลองกดดูเมื่อกดแล้วมันยังมันทำงานนะครับแต่เมื่อเราเปิดน้ำเปิดน้ำเยอะๆ อ่าเปิดหน่อยนึงมันได้แต่กรณีเปิดน้ำเยอะมันจะดับทันทีนะครับเนื่องจากแรงดันน้ำเนาะไม่พอ เดี๋ยวผมจะลองทำดูแล้วกัน แต่ตอนนี้โทรศัพท์เปียกไปละ โอเคเดี๋ยวผมจะลองดูกันนะ อ่าผมน้ำไม่พอแล้วมันก็เลยไม่ไม่ทำงาน เห็นไหมฮะปกติมันจะทำงานของมันอัตโนมัตินะครับ ผมน้ำไม่พอนะครับเห็นไหมฮะ มันจะทำงานประมาณนี้เนาะมันจะดันน้ำขึ้นมาตรงนี้ เห็นไหมครับ จากนั้นก็เปิดก๊อกค่อยๆเปิดนะครับ ในกรณีของผมนะครับถ้าเปิดน้ำแค่ประมาณหน่อยหนึ่งเนาะมันก็จะทำงานเนาะแต่ถ้าเปิดสุด มันจะดับเห็นไหมฮะ นี่กรณีของผมเนาะเนื่องจากน้ำเข้าไม่พอน้ำเข้าเป็นท่อขนาดเดียวกันเนาะ โอเคอันนี้เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะถ้าใครอยากทำก็ เอาท่อตรงนี้ขนาดน้ำเข้ามันใหญ่ขึ้นเลยเนาะน้ำผมมันไม่พอนะครับผมแค่ทำการทดลองกะว่าจะดันน้ำขึ้นดอยนะครับปรากฏว่าน้ำไม่พอนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู อ่าก๊อกน้ำเข้านะครับผมใช้ท่ออยู่ประมาณสามเส้นเนาะ สามเส้นประมาณสิบสอง สิบสองเมตรแปดถึงสิบสองเมตรเนาะความชันของมันอยู่ที่ประมาณสองเมตรผมว่านะ โอเค นี่นะครับ มัน ผมทำเป็นฝายเนาะเอาดินมากั้นเนาะเห็นไหมฮะ ตอนแรกนะผมได้ทำการวางท่อข้างบนเนาะแต่เนื่องจากน้ำมันลดเร็ว มันไม่สามารถทำงานต่อเนื่องได้ ผมก็เลยทำการเจาะไปข้างล่างเนาะเห็นไหมฮะนี่แบบบ้านๆเลย ปกติเขาจะวางข้างบนนะฮะผมเจาะไปข้างล่างเลยเนื่องจากน้ำมันไม่พอเนาะ เห็นไหมก๊อกน้ำออกมันนิดเดียวนะครับ ก๊อกตรงนั้นน้ำไหล มันไหลนิดเดียวเนาะมันไม่สามารถทำให้ท่อตรงนี้มันดันได้ เมื่อคืนผมลองทดลองปล่อยมันอยู่ทั้งคืนนะครับปรากฏว่าน้ำแห้งเลย มันอยู่ได้ประมาณคืนนึง น้ำแห้งไม่พอนะครับ เนื่องจากน้ำเข้ามานิดเดียว น้ำออกมาหนึ่งนิ้ว อ่ากรณีดันอ่าดันน้ำขึ้นเนาะไอตัวดัน มันจะส่งน้ำขึ้นไปที่ดอยแค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกที่เหลือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะไหลทิ้งมันเนาะ ไอตัวที่เราดัน เนี่ย กลับมาดูอีกรอบนึง ตรงนี้เนาะ เวลาเรากดตรงนี้มันจะทำงาน เมื่อมาทำงานแล้ว เออส่วนที่น้ำออกตรงเนี้ย มันจะออกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวน้ำทิ้งเลย เป็นตัวน้ำทิ้งเนาะมันจะออกก๊อกนี้ประมาณแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคนะครับ ตัวนี้คว่ำตัวนี้หงาย ลูกศรเนาะ ก็ เช็ควาล์วมันจะมีแบบสปริงนี่มันจะเช็คเป็นแบบลิ้นของผมเนาะ โอเคนะครับอันนี้เป็นเคล็ดลับง่ายๆใครที่มีแม่น้ำหรือฝายน้ำล้นนะฮะ มีใหญ่หน่อยนึง ใช้ท่อประมาณแค่สองสามเส้นเนาะงบประมาณหลักพัน ไม่มีอะไรมากนะฮะไม่มีอะไรยุ่งยาก โอเคเดี๋ยวผมถ่ายเป็นช่วงๆไปเนาะดูนะครับก็ ทดลงมา ก็ประมาณนี้นะครับปรากฏว่าผมต้องรื้อเนาะเนื่องจากน้ำไม่พอเดี๋ยวผมไปทำที่อื่น โอเคนะครับใครที่มีข้อสงสัยมีความรู้ยังไงก็เอาไปปรับปรุงพัฒนากันได้นะครับใครที่มีข้อสงสัยยังไงไม่เข้าใจก็สามารถ อ่าสอบถามกันใต้คอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ใครที่มีทำการเกษตรที่สูง เอาน้ำขึ้นไม่ได้ก็ไปลองกันได้นะครับส่วนนี้ ต้องมีความชันอยู่ที่ขั้นต่ำมาหนึ่งเมตรเนาะเมตรครึ่ง ถึงสองเมตรจะเป็นดีเลย ท่อประมาณสองนิ้ว ทดลงมาประมาณหนึ่งนิ้วครึ่ง จากนั้นตัวลม ประมาณสักสามนิ้วนะฮะ ปิด ทดลงมาเป็นนิ้วครึ่งตามเช็ควาล์วเนาะก๊อกออกประมาณสี่หุนหรือหกหุน แล้วแต่ความแรงของน้ำ โอเคนะครับนี่เป็นคลิปความรู้ง่ายๆนะฮะใครที่ไม่เข้าใจไงก็สอบถามได้นะครับหรือว่าใครที่มีความรู้ก็ไปพัฒนากันต่อกันได้นะครับโอเค แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม